ครับสวัสดีครับนายหนูครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม
ครับ
พี่ง้อฝากหลายเด้อมื้อนี้เด็ดๆเลยครับมื้อนี้
มีแต่ตัวพี่ๆอ้วนๆไม่
มีตัวพี่ๆอ้วนๆเลยมื้อนี้
ตันมือกึกมือกีกพี่น้องมื้อนี้
ครับพูดล่ะจังทะเบิ่งต่อไปครับ
ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะ
ครับแม่ลูกซื้อ2ได้3ก็มี
ครับ กะมี
ครับ
ครับพี่น้องครับอยากได้งัวอยาก หางัวไปเลี้ยงเด้อครับเด้อมาเบิ่งนายหนูฟาร์มครับมื้อนี้ผมจะพาเบิ่งครับพี่น้อง คันพี่น้องอยากมาเบิ่งอยู่ฟาร์มก็มาบ้านโคกเจริญเนาะ
ครับผม
บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
มาได้ซุมื้อเด้อครับเด้องัวเขาออกซุมื้อ
ครับ
นี่ครับการรับประกันเฮาก็ มีใบให้เนาะ
มีใบรับประกันให้ครับ
มีใบรับประกันให้เด้อครับอยู่นี่มีใบซื้อไปเพิ่นในโนฟาร์มสิมีใบรับประกันมีหยังแหน่เพิ่นเขียนไว้ในหันหมด
ครับ แมนครับ
พี่น้องก็ตรวจเบิ่งเอาบาดนี้ ไปส่งเด้อครับเรื่องส่งเนี่ยเรื่องส่งงัวนี่พี่น้องบ่ต้องกังวลเด้อครับเด้ออยู่นี่ส่งฟรี
เก็บเงินปลายทาง
ทั่วภาคอีสาน เงินพี่น้องเก็บไว้หั่นละไปเอาอยู่พุ่นที่เดียว
<laughs> ครับ แมนครับให้พี่น้องสบายใจครับ
นี่ ครับนี่คือนายโนฟาร์ม
ซุมื้อนี้ครับมิจฉาชีพมันหลายเนาะครับเนาะ
แม่นคือ
เฮาก็เบิ่งเอาเลือกเอาครับ
คืออำนวยความสะดวกให้พี่น้อง
ครับ แม่นครับ
เพราะว่าลางเทื่อ ส่งเงินมานี่บางเทื่อ call center
แม่นครับ
มีซุแนวนี่พี่น้อง call center มีไปซุแนว
ครับ
วงการค้างัวนี่ก็มีครับโอ
ครับแม่น้
ครับพี่น้องก็ระวังเอาคันซื้อจากในโนฟาร์มนี่เล่าสิไปเก็บเงินอยู่เฮียนเที่ยเดียว
แม่นครับเห็นงัวแล้วงัวลงแล้วจังจ่ายครับผม
จังจ่ายเงินนี่ครับสร้างความมั่นใจพี่น้องครับ
ครับ ครับผม
เอาครับวันนี้เราเบิ่งกันตัวแรกเนาะ
ตัวแรกแห้งมันครับตัวนี้ละ
ตัวที่หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลต3 เดือน
โอ้ปัดโททองช็อก
เมื่อนี้มีใบมีหลอดเมื่อได้ซุ่มทอง
โกแลต3 เดือน มีใบมีเบอร์เนาะ
ครับ
เป็นงัวทองไดเนาะ
ตัวนี้ท้อง2ครับ
เป็นงัวทองที่สองครับเป็นงัวไทยกลางๆบ่แม่นงัวแมวเนาะงัวไทยกลางๆออกมาแดงสี
ครับ ครับ ครับไทยกลางล่ะครับ
นมดี
ครับ
ข้อเล็บดีความสูงเลยครับหลายปานใด
140อยู่ดอกครับ140 บวกก็ได้
ความสูงอยู่วางนี่นะครับเด้อนี่คือกะสิ
แม่นครับ
เกินรถกะสิบ่หลายเนาะ
แม่นครับโดยประมาณ
เขากะบ่ได้ดึงตลับเม็ดครับนี่คือกะลอยประมาณ140บวกลบ
ครับเบิ่งกินยารถพี่น้อง
ลำตัวดีเด้อครับแข้งขาดีอันแม่จังซี่นี่ก็เป็นตาไปเลี้ยงได้นี่
แม่นครับ
ไปถ้าไปเอาเนาะเอาแนวมันเพราะว่า
ครับ
เพิ่นลำตัวดีๆหนังดีๆสิลูกก็สิงามอยู่เด้เนาะ
แม่นครับเป็นตาอ้วนเร็วอยู่หัวตัวนี้แต่มาอยู่กับผม3 มื้อก็อ้วนขึ้นหลายเติบอยู่
โอ้มือลึงนี่ก็เห็นก็ว่าไทยก็บ่หลายเด้อพี่น้องเด้อว่าไทยเฮา
แม่นครับ
มือลึงเพิ่นก็บ่หลายดอก เรียกว่าคนหางนี่งามครับแม่นี่ เครื่องงมอมพ้นหางสวยเลยครับเบิ่งฝ้อยหาง ดูดินมับพี่น้องฝ้อยหางเบิ่งพุ่นน่ะ บัดนี้นม นมเลี้ยวงามๆพี่น้อง นมเลี้ยวงามๆดี เอาบัดนี้เบอร์หนึ่งครับราคาเปิดไปแล้วนะครับ
เปิด29ครับผม ครับผม
29,000นี่ครับพี่น้องงัวอยู่นี่ครับเปิดบ่แพง
ครับผมเริ่มต้น 20,000 กว่าบาท
เปิดให้พี่น้องต่อเอา
ครับ
ต่อแล้วส่งให้เลย
ส่งให้เลยครับมาเอาเงินพี่โรดเด้อนายหนูว่าสั่น
เรื่อง โอ้
รายการ
ครับเด็กงัวจากนี้ไปนี่ พี่น้องสบายใจโลดครับไม่ต้องไปกังวลเรื่องอื่นๆ นี่คือเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
บานนี้พาพี่น้องเบิ่งเบอร์ที่สองครับ ครับเบอร์ที่สอง โอ้เบอร์ที่สองคือยืนงามใช่
ครับยืนงามเชิดดี
ยืนเชิดดีเนาะปานเรื่องหงวะหน้ายกดากยก
ครับ
หน้าเชิดดากยกคอแข้งขาเล็บนมเห็นอยู่นี่ มีกระโพดเม็ดหนึงเด่นแม่นบ่
ครับมีติงครับผม
มีติงด้วยครับอันนี้คัน
ครับ ครับส่วนนมติงแจ้งพี่น้องอีกนะครับว่า บ่ตีว่าเป็นตำหนินะครับคันผู้ใดถือผู้ใดตีผู้ใดบ่มักก็ถามเขามาแจ้งเขามาครับผม
แจ้งเขามา
ครับ
คือทางฟาร์มเฮานี่ทุกฟาร์มนะครับ เป็นเรื่องปกตินมติง
ครับนมติงปกติครับ
แต่ว่า พี่น้องพลคนเพิ่นก็มักปอดๆ
ครับ
แต่ว่าก็ตัวนี้ติงบ่ถามซะก่อนเนาะ
ครับแม่นครับ
ถามเจ้าของงัวถามในหนูก่อน
คันผู้บ่มักแต่ว่าบ่ส่งผลต่อพันธุกรรมแน่นอนครับ
ผู้ลางคนเพิ่นก็มักแบบโอ้เสียเงินตั้ง 20,000 30,000 ก็เอาให้มันปอดๆผู้ลางคนว่าเนาะ
ครับ
ครับแม่นี่เป็นงัว บันท้ายหนา
ครับผม
ลามดีลำโตดีหนังหนาครับพี่มันเท่าเอิ้นพี่เนาะ
แม่นครับหนังหนาดี
พี่แขนโจโก้พี่น้อง
สูง145 43ไปนี่ละไป
สูงอยู่ว่างนี่
แม่นครับ
วันนี้เพิ่นท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ท้อง4 เดือนครับลิโก้ครับผม
ท้อง4 เดือนรับประกันท้อง
ครับ
กับลิโก้
ครับผม
พี่น้องได้ไปกับรุ่นแค่ให้มันเป็นเพศได้เนาะซื่อๆเนาะ
ครับงัวลูกสองครับสดๆอยู่
เพศแม่หรือเพศผู้ โอ้ลูกตัวที่สองสีมานี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้ก็ถือว่าสดดีเนาะ
สดครับงัวชุดนี้สดทุกตัว
สีเพิ่นน่ะสีนี่แหละพี่น้องสีนวลๆ
ครับ
มื้อนี้ก็ สีบ่แดดแน่
ครับ <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ย
นี่ครับเปียกก็จืดอยู่นี่โอ้ ฝนดีฝนดีครับฝนดีก็หัวตะสิผมดีวังผมมานี่แหละว่ะ
<laughs>
<laughs> ครับราคาครับบาทนี่
ตัวนี้เปิด33ครับ
ครับเบอร์2เปิดไว้ห้องไว้ 33,000
ครับผม
เปิดไว้ห้องไว้ให้พี่น้องต่อเอา
ต่อเอาครับ
เลี้ยงเงินกันไปเก็บกันอยู่บ้านครับ
แม่นครับ
ส่งเก็บเงินปลายทางเห็นป่ะครับพี่น้อง
แม่นครับ ส่งฟรีมีปลายทาง
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ป่านสั่งในลาซาด้าหมดแล้วพี่น้อง
ว้ายซุมื้อนี้สำบายครับ
ครับผม
แม่นลาซาด้าก็บ่ได้เบิ่งคักปานนี้เด้
ครับ
สั่งลาซาด้า เขาเอาตัวรูปไปเบิ่งซื้อได้พี่น้องก็สั่งเอาสั่งเอา
แม่นครับ บ่จักมองไปมองมาผู้ขายสำเร็จที่
บ่ โอ้ย คืนสินค้าภายใน7 วันมันจักจะคืนไผบาทเนี่ย โอ้หมดหม่องคืน
แม่นครับอันนี้เฮาเห็นกันมา
โอ้บ่ต้องห่วงครับอันนี้เห็น
ครับ ถ้าเห็นกันอยู่นี่ก็หน้า
ติดต่อง่าย
YouTube นี่ก็2-3 ปีแล้ว
ครับอันนี้คือเบอร์2เนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งเบอร์3โอ้มื้อนี้เขาทาเนาะ
ครับ
มีแต่ง่วงหนังหนาๆครับมื้อนี้
แม่นครับมื้อนี้งามครับทุกตัวเลยล่ะ
มีแต่หนังหนาๆลำตัวดีๆเลยครับอันนี้ก็ท้องกันบ่ครับเด้
ตัวนี้ท้อง4 เดือนกับซุปเปอร์แมนครับผม
นี่ครับท้อง4 เดือนกับเจ้าซุปเปอร์แมนเจ้าซุปเปอร์แมนก็เป็นลูกของซุปเปอร์เอ็กซ์ครับ
แม่นครับ
พวกนี้ให้ลูกขาใหญ่ด้วยครับเด้อให้ลูกแข้งขาใหญ่โตสูงครับซุมนี่ แดงจึงคืงครับซุมซุปเปอร์แมนซุปเปอร์เอ็กซ์นี่ สูงหลายไปเลยครับแม่นี่
ตัวนี้ก็440บวกเนาะเอาเฮาตีไป
เอา
ต่ำๆไปก่อน
เอาไว้ซ้ำนี่ละ140บวกเป็นลูกเด็ดลูกเด็ดครับนี่
เป็นลูกสองครับ
ลูกสองเนาะงัวลูกที่สองหูกินกินแล้วพี่น้องนี่
เป็น แม่นครับ
ไม่นี่ลำตัวยาวอาลาดเนาะ
ครับ
น้ำไตเบิงพี่น้องน้ำไตน้ำลางโอ้ยาวเสียงคนติดบามันมาน้ำ
ครับน่าจะหัวโล้นธรรมชาติเนาะ
คือกัน น่าจะโลนธรรมชาติเพราะว่า ให้ว่าโลนโลดเถอะเนาะ
แม่นครับ
เขาซ้ำนี่
ที่ปีนี่
แต่ปีลูกมากก็สิโลนงามอยู่ล่ะนี่ โอ้ไว้ถ้าไปรุ่นเอาเพจเด้อครับเด้อพี่น้อง ได้ไปรุ่นแค่เพจครับทองรับประกันให้100%ราคาครับเบอร์3
เปิดไว้39ครับแม่นี่
39,000
ครับ
นี่พี่น้องเบอร์3ครับ39,000ครับ ถ้ามาเบิ่งบันท้าย ถือว่าเครื่องอมเนาะ
ครับ
ก้นหางลำหางก็โอเคใส่ได้ครับ นี่ สีแดงนะครับเด้อตัวนี้นี่ หลังตรงดีดีแผ่นหลังกว้าง
เอาไปอัดหญ้าจักหน่อยเต็มขึ้นมานี่โอ้เป็นตะเบิงครับพี่น้อง
ไปทำรุ่นเอาลูกเนาะ
แม่นครับ
เอาไว้ได้ไปก็ให้มันเป็นตัวเมียเนาะให้มันหมาน
แม่นครับ
ให้แพ้
ครับ
ให้ลูกแพ้ๆพอได้ไปก็ได้ ไม่พี่น้องนี่เบอร์ที่4บาท
เบอร์4นี่พี่น้อง ผู้ใดมักตันๆเด้อมั่วดูกหมู
ตันมือกือครับโอ้ยนะเบิง ท้อง จังไหนเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องไอ้สติงเล่ครับสิเข้า8 เดือนแล้วเด้7-8 เดือน7 เดือนกว่าเอา
ท้องสติงเล่7 เดือนกว่า
ครับ
ท้องไหนครับเนี่ย
ท้องสองคือกันครับ
โอ้พี่น้องท้องที่สอง
ครับผมก็ได้ลูกตัวเดียวงัวตัวนี้
แดงซ้ำจุ่มกุ้มเลยตัวนี้
แม่นครับ
เป็นหลัง ยืนนี่นิ่งเลยครับงัวนี่
หูคักเด้ตัวนี้
หนังหนาครับตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้มีแต่หนังหนาๆเลยครับงัวนี่ตัวเบอร์ที่4นี่ก็คักคือกันนี่
คักตัวนี้
โพนเลิกขานี่น้อย งัวดูกหมูเครื่องอมครับโคนหางใหญ่ พูนอ่ะโคนหาง ความสูงนี่บ่สูงปานใดเด้อเพิ่นนี่เนาะ
ประมาณ135ชนๆเนาะ130 135ไปนี่แหละ
ประมาณนี้ครับ135 36 37ไปนี่แหละประมาณนี้ครับหมอ
ครับ
นี่ <laughs> มันตันมือ
มันตันมันเลยส่งกันนะ
เออมันตันเลยคือเส้นสูงเนาะ
ครับ
นี่ครับนี่นมดีดีพี่น้อง โอ้กับสติงเล่ติ
สติงเล่ครับ
เอาไปรุ่นเอาเพียดได้พี่น้องเด้อราคาครับ
ได้39,500ครับ
39,500
ครับ
เอามาคันเลี้ยงว่าเนื้อมาแข่งกันรถเนาะ
แม่
เลี้ยงเนื้อได้นี่ นี่ครับคันแม่ลูกตกเป็นตัวผู้ก็เป็นงัวเนื้อได้ราคาดีครับง่วงสิให้ลูกอะ ลูกตัวแม่ก็อูรั่วได้เลยครับนี่
กูคัก
39เนาะ
39,500ตัวนี้
39,500
ตัวนี้อย่าต่อหลายพี่น้องมันบ่ได้เปิดหลาย
บ่ได้เปิดผ่านหลาย
แม่นครับ
พี่น้องต่อพอมีแห้ง
ครับพ่อมีแห้ง
พอได้บอกกัน
แม่นครับ
ตันข้างก็คุ้มนะครับหนังหนา ไม่ได้ตันครับกินนี่อย่าง <laughs> มันโค่นหางพี่น้อง แดงจึงคืงนี่เบอร์ที่4เนาะ
ครับเบอร์4ครับ
นี่ครับโอ้มือนี้มีแต่ง่วนหนังหนาๆครับมือนี้ เบิ่ง เบอร์ที่5โค่นหางสวยครับอวบอัดดี เป็นงัวไทยติดบาบันมาแน่เล็กน้อย
ครับ
เครื่องอมๆคอเล็บดี ตัวนี้ก็เป็นงัวแม่ม่านแม่ทอง
ทอง5 เดือนกับม่วนแค้นครับตัวนี้
ตัวนี้ทอง5 เดือนกับม่วนแค้น
ครับ
ประเภท ยิกบ่บุ่มหรือมูนี่ก็ได้
ครับหนังหนาคือกันนี่ก็ได้
มีแต่หนังหนาๆครับอ้าวชุดนี้งามเลยครับเด้องัวในหนู ชุดนี้สวยขนาดเลยครับนี่มีแต่หนังหนาๆนุ่มดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ
นี่คอเล็บได้พี่น้องเด้อเบิ่งเอานี่ หน้าตา ทองกับมนแค้นจักเดือนครับ
ท้อง5 เดือนครับตัวนี้
ทอง 5 เดือนกับมนแค้นโอ้ยหน้าแดงจึงคืนครับหลังแผ่นหลัง
ครับ
โอ้หนาครับเนาะ
ครับนิสัยกับหู้สุดโตครับบ่อัน
งัวนี่ บ่ตื่นบ่ท่วงจักตัวครับ
ครับ
บ่โพโวเพเวจักตัว
แม่นครับ
นิสัยดีๆเป็นตาอยากได้ไปเลี้ยงเนาะ
ครับ แม่นครับ
คันแม่นพี่น้องเฮาหาไปเลี้ยงอะ
ครับงัวชุดนี้บ่เป็นกังวลครับมันนิสัยหูสุดโตแล้วก็หนาดี
เบอร์5เนาะ
แม่นครับเบอร์5
ราคาครับบาทเนี่ย
33นะครับ
33,000
ครับ
นี่คุ้มแท้วะ พี่น้อง คุ้มอยู่เด้ผมว่า เอาครับ สั่งจองไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องขันเงินพันพร้อม
ครับ
ค่อยจองไว้ก่อนเด้อจัก4-5 มื้อ
ครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
ก็ให้โอกาสพี่น้องนำคือกันครับ
ครับผม
พี่น้องลางคนก็ อยากได้เด้แต่ว่าเงินบันถึงไหม
ครับ
อีก 3-4 มื้อเนี่ยสิได้มาเนี่ย
แม่นครับก็สั่งจองได้แต่ว่าในกรณีนี้ต้องมัดจำจักหน่อยนะครับเนาะ
ก็มีแต่แค่เงินมัดจำ
ครับ
ก็ได้เนาะ
ก็ได้ครับ
ถ้าสั่งจองเพื่อว่าบ่เป็นการเสียเวลาทางฟาร์มเพื่อกัน
แม่นครับ
พี่น้องก็บ่ได้เสียโอกาสที่สิได้งามๆไปเลี้ยง
ครับ
นี่ครับ บัดนี้เบอร์ใดครับบัดนี้
อันนี้เบอร์5ครับ
อันนี้เบอร์5ต่อไปเบอร์6
เบอร์6นี่แหละครับนี่
ตัวนี้โอ้พี่น้องบัดเนี่ย ตัวนี้ย่างแต่ละเที่ยนี่ดินสะเทือนนี่ครับเนี่ย <laughs> มันหนาหลาย
บัดอันนี้เท่าโบสตัวนี้
เบอร์ที่6ครับเท่าโบสขากะใหญ่เรียบบาดเนี่ยเพิ่นเนี่ย
ครับ
ขากะใหญ่ข้อกะใหญ่ท้องกะใหญ่ขาหลังเจ้ากะใหญ่
ครับ
นมกะน้อยๆเรียวๆบันทายลามอู้ยืนงามแท้ไหมนี่แม่ขาตรงดีแท้วะ
ครับ
เห็นไหม ปื๊ดล่ะ บ่ตีงคิงเลยพี่น้องเลยเบิ่ง
ครับ
ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง007 4 เดือนครับ
ท้องครับ007เจมบอน007 4 เดือนครับรับประกันท้องอยู่4 เดือน
ครับ
เป็นงัวท้องใดครับนี่
ท้องสองครับ
เป็นงัวท้องสอง
ครับ
พี่น้องเอ้ยหนาครับมื้อนี้แม่ เบิ่งแต่ละตัวนี่เต็มตาตึบเต็มตาตึบเลยพี่น้องเบิ่งโคนหาง ขุ่นคัก
คุ้นคักหู้ครับ
<laughs> ยางอุกอุ้ยอุ้ยแล้วมันอ้วนหลายเนาะ
ครับตัวนี้โบดดีนะครับตัวนี้
เครื่องดำล่ามบักขนาดได้พี่น้อง นมสวยเครื่องดำล่ามเลิกเลยครับนี่ ค่อยหางกับอุลัวดี หน้าตากะ ไม่ๆแหละครับหนาไม่ๆนุ่มๆอยู่แหละครับนี่
ครับ
เพิ่งลูกสองเนาะ
แม่นครับ
วันนี้ราคาดีครับ
ตัวนี้43ครับเปิดไว้43
เปิดไว้อยู่ที่43,000ครับ
ครับผม
สูงเท่าไหร่ตัวนี้
สิบ่ส่วน140อยู่บ่ครับประมาณ
สีเข่าเนาะสีเข่า
สีเข้า140
สีเข่า140เลยพี่น้องมันโต มันอ้วนมันหนาหลายเลยเคยเบิ่งสูงไหม
ครับ
สีเข่า140ประมาณนี้ครับ
3,000 บาทครับ
43,000 บาทไหมพี่น้องโอ้ ตัน
ตันครับเนาะ
ตันมันกึกเบิ่งบรรทายโอ้ยปันสิแตกออกจากกัน มันสิบีออก <laughs> มันตันหลายพี่น้อง มันหางใหญ่อุ้มลุ่ม โอ้ลูกแม่คือสิคักนี่ฮะ
ครับ
007กระแดงได้ให้ลูกเนาะ
โอ้แดงแดงครับ
โอ้พี่น้องไปรุ่นลูก007ด้วยครับเด้อ แม่เพิ่นเครื่องโบดเครื่องดำแห้งๆนี่ มันอาจจะส่งลูกมาคือพอหลายอยู่ดอก นี่ครับ โอ้ครับบัดนี้เบอร์7เนาะ
เบอร์7ครับบัดนี้
เบอร์7นี่เล่นบักสูงเง่านะครับบัดเนี่ย
สูงเงาสาวทองแรกด้วยนี่
เป็นงัวสูงเง่าเป็นงัวสาวทองแรก
ครับ
โอ้มันนี่ไหม
หนังหนาคักคือกันนี่ก็ได้ เบิ่งหนังข้อเลย
หนาปุ่มแต่เพิ่นสิออกสี เคลื่อนยังก่อนไล่ไล่
เอาดังๆจังหน่อย
ออกดังๆไล่
สิเป็นแม่เพิ่นสินวลสีขาวเนาะ เพิ่นก็เลยมา
งัวนี้มาคุ้นทางแขนเลยบ่
คุณ
ว่าแต่มันสิเรียนมาหาคนศาสตร์คนมา
โอ้
เรียนใหม่คนรูป
ครับ
โอ้ยเป็นตาสื่อไป เอานอเอาเนี่ยเอามันแท้
ครับ
นี่ สีดาวกระจายแล้วพี่น้องนี่ไหมเนี่ยเป็นไล่ขาวๆออกได้ดาวกระจายเนาะ
มีปานดูข้างทางขวาครับ
วันนี้ผู้ลงคนจะมักว่าเป็นสายแฟนตาซี
แม่นครับ
มันไปหางัวดำงัวหยังมาทับให้มันไล่ตื้มกันไปอีกนะ
ครับ
มันสีงาม
แม่นแม่นครับ
ร่างตัวไล่จะงูเหลี่ยมนี่ครับร่างตัวไล่จุดงามได้ร่างตัว
ครับ
ผู้มักสายนี่เนาะ
แม่นครับ
เอาละครับแม่นี่ได้ใหญ่ได้สูงได้ยาว
ครับ ตัวนี้ท้อง6 เดือนกับช็อกโกแลตครับ
ท้อง6 เดือนกับช็อกโกแลตโอ้ยแดดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยแดดดนๆเนี่ยเถอะ
ครับ
<laughs> ท้องกับช็อกโกแลตบรรทายหน้าหนาครับ
ครับ
คอแข้งขาเล็บบือลึงย้อนโอนโตนงาม เอาสีซ้ำพี่น้องเห็นนี่แหละเนาะ
ครับ
ราคา
ราคาเปิดไว้43คือกันครับตัวนี้
43,000
ครับ สาวทองแรกครับผม
โอ้ยผม
ไม่สูง
ว่าสาวทองแรก
145บ่
โอ้คนหางไง
45ไปอยู่เด้เนาะ
เห็น145เห็นแท้ครับ 145มันบอกโพดด้วยครับ145เห็นแท้แน่นอนเด้
ครับ
นี่
มันจังสิใหญ่ไปอีกหลายมันห้องก็งัวสาวเนาะ
แล้วเบิ่ง โอ้นี่ครับเบิ่งผมใบนี่ โอ้คุณเบิ่งข้อ ใหญ่ขึ้นอีกหลายอยู่ดอก
ครับ
นี่ครับคุณ อ้าวมักหมองมันคุณนี่ละ แล้วก็โตงามพร้อมเนาะ
ครับ
คนหางก็สวยครับลำหางดี หันมันหันสีด่างๆจากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่บ่แม่นตำหนิดอกครับสีมัน
แม่นครับ
ผู้ลางคนก็มักสีจังซี่ละ
ว่าแต่มันหนังดีครับหนังดีกระดูกโครงสร้างดี
งัวขอให้มันหนังดีหนังหนาไว้ก่อนนะครับนี่
ครับ
กับนิสัยดีๆจังซี่ไว้ก่อนอันดับแรกนี่
ครับแม่นครับ
ครับพี่น้องบาดนี้เป็นงัวแม่ลูกซื้อ2ใน3
แม่นครับ
ท้องจักเดือนครับแม่เพิ่น
ท้อง 4-5 เดือน
ก็พอ
กับโค้มโตครับ
เอาพี่น้องวันนี้เบิ่งเด้อครับเด้องัวไทยกลางๆเฮานี่ละ แม่ลูกลูกแม่
ครับ
รับประกันท้องกันอยู่ที่
4 ถึง 5 เดือนครับ
4 ถึง 5 เดือน
ครับ
บาดนี้ความสูงแม่เพิ่น
มันสิบ่135นี่บ่ฮะ
เอาบางนี่ละพี่น้อง35ขึ้นเนาะ
ครับ
35ขึ้นอยู่ดอกพี่น้อง35ขึ้นอยู่ดอก ว่าจะได้ดีไปแปะซีพุ่นละเนาะ
แม่นครับเอาตั้งไปซะก่อน
นี่ 35ขึ้นเด้อครับเด้อ
ครับ
ลูกตัวเห็นอยู่นี่ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูก2ลูก3ในท้องครับ
อ้าวลูกตัวที่2เห็นอยู่นี่ลูกตัวที่3พี่น้องไปรุ่นเอา
ครับ
เพศแม่หรือเพศผู้แค่นั้นเนาะ
ครับ
เอาครับบาทเนี่ยพี่น้อง
ลูกกับตัวแม่
ซื้อ2ได้3ตัวแน่นอนครับเพราะว่ารับประกันทองให้แล้ว
ครับ ประกันท้องครับตอนนี้
รับประกันทองนะครับเด้อ แม่ก็เป็นตาดอกอันนี้ลูกบ้านๆได้นี่
แม่นครับ
คันลูกพ่อ โกโก้ก็สิงามของเราอยู่แล้ววะ
ครับ
เนาะ
จักเพิ่นผสมได้ให้มันลอยผสมกันบ่อันนี้เพิ่นโค้มโต
ย่านแม่นอยู่ดอก
อันนี้โค้มฟรีอันนี้โค้มเสียเงิน
ก็ถือว่า หนังใส่ได้เห็นบ่งัวไทยเฮา
ครับหนังเสียได้ครับ
ระดับนี้บ่เสียหายหยังดอกครับนี่
ครับผม
ราคาเด้ครับซื้อ2ได้3นี่
35,500ครับ
นี่ไหม 35,500 ไหมครับ
ครับ
มันได้3โตไหม
ครับ
ก็สิว่ามันคุ้ม ได้พี่น้องนี่ ผู้เงินบ่หลายปานใดแต่ว่าอยากได้ปริมาณ
แม่นครับได้เอาจังซี่แล้วมันได้เร็ว
แม่น ได้เร็วบ่ได้เลี้ยงง่าย
ครับ
ปัญหาน้อยเด้อครับงัวไทยบ้านเฮานี่ปัญหาน้อยครับ ก็มีคือกันแต่ปัญหาน้อยกว่าเขา ต่างๆนะครับปัญหาน้อยกว่า บ่ว่าสิเป็นด้านมดลูกบ่ว่าสิเป็นด้านโรคภัยครับ สมัยตะกี้ผมเลี้ยงงัว 200-300บ่เคยเห็น
มดลูกออกเลย
ไอ้หมอมาฉีดจักเที่ยเด้อเลี้ยงงัวไทย
ครับ
มดลูกก็บ่เห็นออกจักเที่ย <laughs> หลายโตคักเนาะ
ครับ
ตะกี้สมัยไปเลี้ยงงัว เด็กน้อยเลี้ยงงัวผมเลี้ยงหลายอีหลีเด้อครับตะกี้ นี่ ฮะราคาสวยเนาะ
ครับผม
เบอร์9เอาละครับ9ดี10ดีเลยครับต่อจากนี้ไปให้พี่น้องจับตาเบิ้ง เบอร์9ลูกครับบัดเนี่ย ส่งลูกมางามคักบัด
แม่ ครับแม่ลูกแม่
เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่
ครับ
สีนี่สีเม็ดบักตาลนี่สีคนมักสำเร็จพี่น้อง
ครับ
แม่เพิ่นก็งัวไทย
งัวไทยครับ
ลูกเพิ่นน่ะก็น่าจะไทยติดบามันบ่
ติดอยู่ครับ
ติดบามันอยู่ดอกเพราะว่ามันงามไหม
น่าจะควบแต่ทับตัวมาเลียมตัวเพิ่นดีอยู่
เหลี่ยมมันดีไหมคนหางกับใหญ่ลำโตยาวหนังหนาลูกสาวโอ้นมหน่อยๆเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
แม่สูงหลายปานใดครับ
สิว่าง130นี่ล่ะครับ
ลูกตัวนี้ตัวใดเพิ่น
โอ้ยบ่ตัวที่สองนี่บ่ฮะ
ว่านี่แหละเนาะ
เนาะครับ
เบิ่งกับพ่อในเฒ่าว่าแก่ปานใดเบิ่งลูกพี่น้อง
ครับ ประมาณลูก สองนี่แหละครับลูกแรกบ่แม่นดอก
เบิ่งคนหาง พูดอ่ะ เบิ่ง งามบ่งูน้อยตัวนี้ เอาไปขุนเอาไปท่อมจักหน่อยครับไปแต่งโตอีกจักหน่อยนี่ โอ้ ไปจัดระเบียบอีกหน่อยนี่งาม หนาเงา นี่ครับมากินหญ้าเขามากินหญ้าในห้าง
ครับ
นี่เมียเพิ่นเนาะ
ครับ
ความสูงกับบ่สูงดอกเนาะสาม
ผม
เท่าไรครับความสูงนี่
ว่า130บวกบวกนี่แหละครับกะเอาซ้ำนั่นล่ะ
สูง 130บวกๆนะครับบ่สูงปานใดเด้
ครับบ่สูง
นี่วางร้อยบวกนิดๆน้อยๆนี่เนาะ
ครับบวกนิดๆน้อยๆนี่ละ
เอา บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับบัดนี้
33ครับแม่ลูกนี่
ลูกงามๆนี่ครับเปิดไว้
ครับ
33ตัวต่อไปพี่น้อง ลองเอาเลือดดีๆใส่เบิ่ง
แม่นครับ
บ่ธรรมดาครับแม่นี่ให้ลูกเบิ่งข้อเพิ่นเด้อครับเบิ่งการเข้าข้อ มันธรรมดาได้ลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
แม่จังซี่ตัวละเขาขายได้ลูกเป็นแสนน่ะก็มีอยู่เด้
มีครับ
เคยพออยู่เด้พี่น้อง
แม่นอยู่
เนี่ย อันนี้ 33,000
ครับ
เอ้า ผู้มักจังซี่ก็หลาย
แม่นครับ
ต่อมาบัดเนี่ย
<laughs> ครับผม
ต่อพรถพี่น้อง ครับ9ดี10ดี เบอร์10ครับผมว่าให้จับตาเบิ่งเบอร์9กับเบอร์10เบิ่งการให้ลูกเบิ่งการส่งลูกครับ
ครับ
แม่นี่เป็นงัวกัด
แม่นครับ
ลูกนี่ติดมัน
ลูกบามันครับ
เอาละพี่น้องบัดนี้ผู้มักงัวกัดลูกมันเด้อครับเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่ คลิปอันนั้นเห็นแล้วอยากได้นี่ฟ้าวๆโทษนะครับเบอร์นี้
โอ้ได้โค้งสร้างไงครับเนาะ ลูกมันไหม
พ่อใดลูกมัน
จักครับสิเป็นผมพอได้บู
นี่ เอาบัดนี่
มึงแน่แข้งขาไหม
ว่าพ่อใดก็ได้
แม่น
มันคือหมด
แม่นครับ
<laughs> ว่าพ่อใดก็ได้
กันสิว่า กันสิว่ากับว่าพอได้ก็ได้คือว่าแหละแต่ว่าบ่ว่า
นี่คือจุดเด่นจุดดี จุดที่บ้านเฮาที่เอาไปเลี้ยงครับงัวกัดเนี่ย
ครับ
มันให้ลูกมันงามอีหลีครับนี่เบิ่งเอาบาดเนี่ย สิทับมันทับเล่ซุ่มเนี่ย ทับวนกันอยู่เนี่ย
แม่นครับ
ให้ลูกนี่บ่ต้องห่วงครับ ขาดิเบ้ย อันแม่นี่เขาประกวดได้พุ่นเด้นี่พี่น้อง
ครับ
คันว่าโพดเนาะ
ครับ
มันหนามันงามอีหลีครับ เป็นงัวน่าจะลูกแรก
งัวลูกแรกครับ
นี่ครับพี่น้องเบิ่งแล้วมันสดดี บั้นท้าย มีมคุณแท้บ่ติง
<laughs> บ่ติง
ปื๊ดพี่น้องบ่ติงแล้วเบิ่ง มีมคนหางครับบ่ติงเลย สวยคักเด้อแม่นี่ครับบัดนี้
ครับแดดออกแห้งงาม
อุ้ยเหลี่ยมหยาบๆไปถึกแดด อายุเพิ่นจักเดือนครับ
ว่าสิบ่4 เดือนนี่บ่ครับ
อยู่วางนี่เนาะ
ครับ
แม่บ้านว่าจังไดด้วย
มันเป็นงัวฝูงไหมครับผมก็บ่ได้ถามบ่ได้
โอ้งัวฝูงจังได๋มาให้ลูกคักลูกแน่แท้
ครับ เพิ่นปล่อยนำกันหลายตัว
หรือเบิ่ง <laughs> กัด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  นี่แหละพี่น้องกัดสูงน่าจะ135อยู่
แม่นครับแม่นแม่นครับประมาณนี้แหละ
แม่นบ่ แม่เพิ่นนี่135เด้อครับเด้อกัดอ่ะ พูดอ่ะ
35บวกๆไปนี่ล่ะ
เอาละพี่น้องมาพอของงามแล้วบัดเนี่ย จังใดกะฝ่าๆโทรมาครับ1 2 3ราคาครับ
39,500ครับ
นี่ <laughs> 39,500เรียกอีกจัก3 เดือนติ ลูกนี่กาย
ไกล <laughs> ครับ
<laughs> ลูกกายด้วยครับ เรียกอีก3 เดือนเนี่ยลูกน่าจะกาย39เด้ หรืออยู่วางนี่เนาะ
แม่นครับ
แต่บ่มีพอโอ้ยแต่เสียดายเนาะบ่ได้ใบ นี่ 39,000พี่น้องเอ้ยงามๆครับเอาเบิ่งดูแล้วก็ฟ้าวๆโทรมานะครับเนาะ
ครับผม
มื้อนี้มีกันอยู่10 เบอร์
10 เบอร์เด็ดๆทั้งนั้นเลยมื้อนี้
เด็ดๆจริงๆมื้อนี้มีแต่งัวหนังหนาๆครับ
แม่นครับ
มีแต่งามๆ ปิดคลิปอยู่นี่เลยเนาะ
ครับเอาเลยครับ
ครับ พี่น้อง อยากเลี้ยงงัว มาในหนูฟาร์มครับ เป็นฟาร์มที่ พี่น้องไว้เนื้อเชื่อใจมาโดนแล้วละ
ครับผม
ผู้ที่เบิ่งใหม่ บอกไว้เนาะ
ครับผม
เรื่อง ความมั่นใจพี่น้องเชื่อถือหลายครับฟาร์มนี้ เอาพอกันคลิปหน้าใช่ไหมเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์ในหนูฟาร์มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ